ต่อไปในหัวข้อนี้เราจะมาดูเรื่องของการสร้างตารางในโปรแกรม Dreamweaver กันบ้างนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตารางที่ผมได้สร้างขึ้นมาจากโปรแกรม Dreamweaver นะครับ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในการที่จะออกแบบเว็บไซต์ต่างๆ ก็มักจะมีรายละเอียดในส่วนของตารางปรากฏอยู่เสมอนะครับ กลับมาที่โปรแกรม Dreamweaver ครับ เริ่มต้นนั้นนะครับ การสร้างตารางในโปรแกรมนั้นทำได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าจะมีเครื่องมือที่เป็น Table นะครับ เพื่อที่จะช่วยให้สร้างตารางได้ง่ายๆ โดยเฉพาะเลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องสร้างขึ้นมาจากเส้นนะครับ เพราะว่าถ้าสร้างขึ้นมาโดยวิธีนั้นอาจจะค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานในกรณีที่มีรายละเอียดตารางอยู่เยอะๆนะครับ เริ่มต้นนั้นนะครับ การสร้างนั้นจะมีอยู่ สาม วิธีหลักๆนะครับ ก็ให้เลือกที่เมนู Insert นะครับ และก็ให้มาที่ในส่วนของ Table ตรงนี้นะครับ หรือวิธีที่ สอง ก็สามารถกดคีย์บอร์ดที่ในส่วนของแป้นพิมพ์ของเราได้นะครับ Control Alternate แล้วก็ตัว T นะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ในส่วนของแท็บ Common นะครับ ให้เลือกที่ Table ตรงนี้นะครับ ทั้ง สาม วิธีนะครับ จะเข้ามาสู่หน้าจอ Table ตรงนี้ทั้งหมดเลย ลองมาดูรายละเอียดในส่วนของ Table Size กันบ้างนะครับ Rows นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการกำหนดจำนวนแถวที่เราต้องการนะครับสำหรับในส่วนของแถวนั้นก็จะเป็นส่วนของช่องทางด้านแนวนอนนะครับ เราเรียกว่าส่วนของแถว แต่ว่าถ้าเป็นคอลัมน์นั้นจะเป็นส่วนของหลักนะครับ หรือว่าจำนวนคอลัมน์ที่ต้องการ เราจะนับจากในส่วนของทางแนวตั้งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ Table Width นั้นก็จะเป็นความกว้างของตารางนะครับ หน่วยที่ใช้จะเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าพิกเซลก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่ส่วนของ border thickness นะครับ ก็จะเป็นความหนาของขอบตารางนะครับ ซึ่งหน่วยก็เป็นพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับ Cell padding นะครับ ก็จะเป็นระยะห่างระหว่างข้อความภายในเซลล์กับขอบของเซลล์นะครับ แล้วก็ Cell spacing นั้นระยะห่างระหว่างแต่ละเซลล์ภายในตารางนะครับ ในที่นี้ผมกำหนดให้มีจำนวน สี่ แถวนะครับ แล้วก็ สาม คอลัมน์นะครับ Table width ตรงนี้ก็ให้เป็นที่ สองร้อย เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ border นะครับ ก็ให้เท่ากับ หนึ่ง พิกเซล padding นั้น สาม พิกเซลนะครับ แล้วก็ cell spacing เท่ากับ สอง พิกเซล ค่าตรงนี้ผมจะเลือกไว้นะครับ แล้วก็มาดูกันต่อที่ในส่วนของ header นะครับ header นั้นจะกำหนดให้เราสามารถพิมพ์หัวข้อภายในข้อมูลของเซลล์ได้นะครับ และก็จัดวางตรงส่วนไหนก็ได้ของตาราง โดยกำหนดได้ดังนี้นะครับ ถ้าเป็น none นั้นนะครับ จะไม่มีการกำหนดหัวข้อและก็ข้อมูลภายในตาราง แต่ถ้าเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับ left นั้นจะทำให้การกำหนดนะครับ ในส่วนของคอลัมน์แรกนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือสุดให้เป็นหัวข้อของเซลล์นะครับ หรือว่า header นั่นเอง top นั้นก็จะเป็นการกำหนดแถวแรกที่อยู่ด้านบนสุดให้เป็นหัวข้อของเซลล์นะครับสำหรับ top และก็ both ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งแถวแรกแล้วก็คอลัมน์แรกนั้นให้เป็น header ของเซลล์นะครับ นะครับ เรามาดูที่รายละเอียดในส่วนของ accessibility นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ caption นะครับ การกำหนดหัวข้อของตาราง พิมพ์ลงไปได้จากตรงนี้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์เพิ่มทีหลังก็ได้ แล้วก็ align caption นั้นจะเป็นการจัดวางหัวข้อของตารางที่กำหนดไว้นะครับ ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ top นั้นจะอยู่ด้านบนตรงกึ่งกลางนะครับ bottom นั้นก็จะอยู่ในส่วนของด้านล่างตรงกึ่งกลางของตารางนะครับ left นั้นก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ด้านบนชิดซ้ายไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้าน right นั้นก็จะชิดขวานะครับ ด้านบนเช่นเดียวกันนะครับ ในที่นี้ผมเลือก default ปกตินะครับ summary จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตารางที่เราสามารถพิมพ์เพื่อที่จะบอกรายละเอียดได้นะครับ ว่าเป็นตารางที่เกี่ยวกับสินค้าหรือว่า Product ตัวไหนของบริษัทนะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกที่โอเคได้ ซึ่งผมเลือกที่ both ตรงนี้ทั้งคู่เลยนะครับ ให้กำหนดที่ทั้งคอลัมน์และก็แถวแรกนั้นเป็นส่วนของหัวข้อนะครับ ก็จะปรากฏตารางขึ้นมา สำหรับตารางที่เราสร้างขึ้นมานั้น เราสามารถที่จะปรับขนาดต่างๆได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในส่วนของการปรับขนาดและก็การเลือกนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนึงนะครับ ก็พิมพ์รายละเอียดต่างๆลงไปนะครับ ในตารางได้เลยนะครับ พิมพ์ได้ตามปกตินะครับ นะครับ คลิกลงไปที่ช่องเซลล์ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นวิธีเบื้องต้นนะครับสำหรับการพิมพ์รายละเอียดลงไปในตารางของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นส่วนของการใส่รูปภาพลงไปในตารางของเราดูบ้างนะครับ วิธีการใส่รูปภาพลงไปในตารางก็เหมือนกับการ insert ภาพแบบปกตินะครับ แต่ว่าส่วนที่สำคัญนั้นเราจำเป็นต้องเลือกเซลล์ที่เราจะใส่ในส่วนของตัวอักษรหรือว่ารูปภาพลงไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้คลิกที่ insert นะครับ image แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยนะครับ คลิกแล้วก็โอเค alternate text ใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าในส่วนของขนาดช่องนั้นยังไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเมื่อเรา insert ภาพเข้าไป ช่องนั้นก็จะปรับขนาดให้เราตามอัตโนมัตินะครับ ตามขนาดขอบเขตที่รูปภาพนั้นมีอยู่นะครับ หรือว่าถ้าใช้จาก panel ไฟล์ก็คลิกนะครับ แล้วก็เลื่อนเอามาวางในส่วนของช่องเซลล์ที่เราต้องการได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีเบื้องต้นนะครับสำหรับการแทรกข้อความแล้วก็รูปภาพลงไปในตารางนะครับ อีกนิดนึงนะครับในเรื่องของการปรับขนาดของช่องตารางนะครับ เราสามารถปรับขนาดของช่องตารางในแถว หรือคอลัมน์ของตารางให้ได้สัดส่วนในส่วนของช่องตารางตามที่เราต้องการได้นะครับ โดยคลิกที่เส้นตารางนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกปรับให้เหมาะสมได้นะครับ ปรับขนาดขยายตารางขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เลือกได้ ในส่วนของแนวความสูงก็ได้เหมือนกันนะครับ เลือกปรับ เห็นไหมครับ ก็ลองนำเอาไปใช้งานกันดูนะครับ เดี๋ยวในหัวข้อต่อไปครับ เราจะไปดูเรื่องของการเลือกตารางนะครับ แถว คอลัมน์ และก็เซลล์กันดูบ้างนะครับ ว่ามีวิธีการในการใช้งานอย่างไรนะครับ